สวัสดีครับผม ให้เบิ่งหญ้ามันด้วยครับมึงเนี่ย อันนี้มันผมครับอยู่หน้าโคก หญ้ามันนี่เอ้ยสุดยอด คุณน่ะ ผมต้องใช้สารเคมีปราบครับแบบนี้ ฉีดแล้วจั่งเอาคนมาเสียครับ เบิ่งเด้อครับ นี่ครับต้นมันครับ ขึ้นบ้างบ่ขึ้นบ้าง แล้วแต่อารมณ์ของพวกนาง อ่าครับ หินแห่ทั้งนั้นเลย หม้องบ่มีหญ้าก็บ่มีครับ ครับ แล้วต้องเอาปุ๋ยมาใส่ล่ะ ดินบำรุงคักเด้อนี่ครับ นี่ครับผม หินแห่ครับ มันก็บ่งามคักปานใด ทันได้ใส่ปุ๋ย ครับ เสียบ่ไหวครับ ต้องใช้วิธีนี้ล่ะครับผม ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับ หญ้าแห้งคัก จั่งเอาคนมาซอยซ่อมนำคู มื้อหลัง ครับผม ฉีดหญ้ามันมานั่งเบิ่งเพิ่นก็เมื่อยแล้วล่ะครับผม เข้าป่าหาถ่ายดอกไม้ให้ เบิ่งนะครับนี่ อยู่ในโคกครับ นี่ครับผมดอกไม้ในโคกครับ นี่ละไฮติดโคก ฉีดยา ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับนี่ บ่ไหวจะเคลียร์ โหดร้ายคักโพดหญ้า ขนาดหินแห่ยังขึ้นคักขึ้นแน่ ไถสามเทื่อ ครับเพิ่นกำลังฉีดอยู่ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แล้วดอก ก๋วยเตี๋ยวหมูหาด เอ้ บ้านหนองแสงแซ่บติเขาเจ้าว่า จัก เบิ่งมันบ่เกิดจักตอนี่ นี่ครับผม กำลังฉีดได้คราวเดียว ฝนตกลงมา จักสิรอดบ่มันเอ้ยหญ้า ให้มันตายเด้อดอกเนี่ย นี่ครับ ฉีดละ นี่แหละมาเฮ็ดมันหินดินหินแห่เฮ็ดยาก ครับผมฉีดเป้นี่ก็สิเซาแล้วล่ะครับผม พอดีฝนมันตกลงมาครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับเร็ว เดินมา โดดมา โดดมา